เตี้ยลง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  โอเค อ่าแนะนำตัวเองมาจากทีมอะไรนะคะแล้วก็ขอคะแนนเสียงจากคณะกรรมการทั้งหมดค่ะ เอาเสียงในฟิล์มเอาเสียงในฟิล์มเสียงซาวแท็ก
Good afternoon, ladies and gentlemen. I come from in Thailand. You know? Okay.
นิ่มคลองหลอด
I beautiful. You yes or no? I beautiful?
No.
ถ้า yes ตบมือดังๆหน่อย
สังเกตสาวประเภทสองคนนี้หนวดสีชมพูเลยนะ โอเคค่ะขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะหนุ่มหล่อสาวสวยนะทิศทางไหนนะคะเนี่ยจะลิเกดีหรืออะไรดี
ลูกสาวมาลูกสาวลูกสาวลูกสาว
เอ่อหนูอยู่ ชิมิชิมิ อย่าลืมนะจ๊ะ เบอร์สี่
ลูกร้องไห้แล้วขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะรับเสียงโหวตจากคณะกรรมการนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยคณะกรรมการเราตัดสินให้ทีมไหนนะคะเป็นผู้ชนะนะคะและหลังจากนี้เราก็จะมาประกาศค่ะว่าใครได้
ไอ้ดูหน้าทีมันแย่นี้
อาร์ ซี ครบนะคะอ่าเดี๋ยวตอนนี้ค่ะมีคณะกรรมการตัดสินแล้วถูกต้องไหมคะอ่าเดี๋ยวไปรับ คณะกรรมการอันนี้ฉันรับเองค่ะฉันไปไม่ถึงไงคะก็เลยต้องให้คุณมาไงคะมาค่ะมาค่ะรับ
พันหลักแล้วพันหลักแล้ว
รับรับรบกวนไปเอาที่คณะกรรมการด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ
คุณครับเปลี่ยนชุดได้ไหมครับ
มาค่ะมาค่ะมารวมอยู่ด้วยกันนะคะเคยทำไหมคะเวลาเราได้รางวัลอะไรทำแบบเหมือนร้องไห้ อย่างนี้ไปเลยนะคะทำปากสั่นๆเข้าไว้อย่าลืมนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ จึงตะลึงถึงถึง หมูฉึกฉึกค่ะ หมูฉึกฉึกนะคะเดี๋ยวรับของรางวัลนะคะจากท่านประธานของเราเป็นผู้มอบนะคะรองชนะเลิศ อันดับสามค่ะรอง รองรองชนะเลิศเราจะไล่รองชนะเลิศอันดับสามอันดับสองอันดับหนึ่งและผู้ชนะนะคะ รองชนะเลิศอันดับสามนะคะ
เฮ้ยส่วนรวมนะเว้ย
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ อ่า และรองชนะเลิศอันดับสอง อันดับสองอันดับสองได้แก่ อัญเชิญนะคะแห่อัญเชิญผู้ชนะเลิศของเราโดยให้ผู้ชนะเลิศขึ้นบนบนแคร่ค่ะขึ้นไปบนแคร่แล้วก็ทีมทั้งทีมค่ะแห่หนึ่งรอบหนึ่งเพลงมาเลยค่ะ มาเลยค่ะแห่แห่บนแคร่เอานั่งนั่งดีกว่านั่ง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 บนแคร่ค่ะนั่งบนเก้าอี้ค่ะและแห่หนึ่งรอบแล้วก็โบกมือ bye bye ด้วยนะคะโบกมือ bye bye อ่าหนึ่งรอบนะคะ
ไม่ต้องเอาเชือกลากนะเอาเชือกลาก
เตรียมตัวนะเตรียมตัวถ่ายรูปนะคะ หนึ่ง สองสาม อ่าหนึ่งรอบค่ะหนึ่งรอบหนึ่งรอบ หนึ่งรอบหนึ่งรอบ นั่งต่อนั่งต่อ นั่งต่อนั่งต่อ อ่าหนึ่งรอบค่ะหนึ่งรอบ